สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่โด่งตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับนักเดินทางทุกคนนะครับ เนื่องจากมีอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆในช่องเราเนี่ยถามเข้ามามาก ว่าเทคนิคการขับรถลงเขาให้ปลอดภัยทำยังไงนะครับ โดยการใช้รถเกียร์ออโต้เนี่ยทำยังไงขับยังไงถึงจะปลอดภัยขับยังไงถึงจะ safe ที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้โด่งถือโอกาสใช้ภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่มีความสูงชันแล้วก็เส้นทางคดเคี้ยว 1 ใน 5 ของภูเขาในประเทศไทยเนี่ย เป็น case study ของการขับรถลงเขา เพื่อบอกเทคนิคต่างๆ กับเพื่อนๆในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูทางลงเขาภูทับเบิกนะครับ กับเทคนิคที่โด่งใช้ประจำในการขับรถลงเขากับทริปนี้ด้วยกันครับ ลุยครับ วันนี้นะครับเราจะมา ดูวิธีขับรถลงเขาเบื้องต้นด้วยรถเกียร์ออโต้กันนะครับ เนื่องจากมีหลายคนสอบถามเข้ามา ว่าการขับรถลงเขาเนี่ย ด้วยเกียร์ออโต้ทำไงถึงจะปลอดภัยวันนี้ผมก็เลยใช้ภูทับเบิกนะครับ แล้วก็เป็นวันที่รถเยอะมากๆด้วย เพื่อนๆจะเห็นในกล้องว่ามีรถเยอะมากๆนะครับ อย่างแรกเทคนิคแรกที่เราใช้กันประจำนะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนกลับไปที่ปกติก่อน เทคนิคแรกที่ใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือเราจะเห็นนะครับว่า เกียร์ของรถเนี่ยมันจะมีตำแหน่งเป็นตำแหน่ง D นะครับ ก็คือ drive ก็คือตำแหน่งเดินหน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงทางในลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างแรกที่เราควรทำก็คือการลงเกียร์ต่ำนะครับ เราจะลงไปที่ D2 เหมือนที่รถโด่งก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่อาจจะมี D3 D1 ก็แล้วแต่นะครับ อย่างแรกที่เราควรทำก็คือเรื่องของระบบเกียร์นะครับ หรือว่าถ้าเส้นทางลงเนี่ยมันชันมากนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก 2 นะครับ ไปเป็นตัว L สาเหตุที่เราทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า เราต้องการลดภาระของการใช้เบรกนะครับ เพื่อทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเขาฉุดกันเอง ทำให้รถมันจะชะลอลงเลยเห็นไหมครับ เราเห็นในกล้องว่ารถชะลอลงมากๆเลยตอนนี้เรากลับที่ D2 นะครับ เห็นไหมครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นเลย อันนี้คือการใช้เกียร์ เพื่อทำให้รถชะลอลงนะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้เกียร์เพื่อให้รถชะลอลง เพราะว่า การใช้เบรกตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เบรกเกิดความเสียหายแล้วสุดท้ายจะมีอาการเบรกไม่อยู่หรือมีอาการเบรกแตกจะส่งผลทำให้รถตกเขาได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับก็คือการใช้เกียร์ส่วนเพื่อนๆจะใช้เกียร์แบบไหนเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับอาจจะใช้เป็นตัว S หรือว่าใช้เป็นขยับไปที่กึ่งแมนนวลอะไรเงี้ยครับพวกนี้ได้หมดเลยขอให้แค่เป็นการเชนเกียร์ต่ำนะครับหรือทำให้เกียร์เนี่ยเกิดการหน่วงของเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเกียร์รถเพื่อนๆจะเป็นเกียร์ในแบบไหนนะครับขอให้ลงไปที่เกียร์ต่ำและขอให้รถยนต์เนี่ยมีอาการหน่วงนะครับพอเราเข้าเกียร์ปุ๊บรถยนต์จะมีอาการหน่วงเลยเหมือนตอนนี้ดูในภาพนะครับเพื่อน ดูในภาพนะครับโดดจะเข้าเกียร์ L นะครับปึ้งตอนนี้นะครับแล้วปล่อยเบรกนะครับเห็นไหม รถจะหน่วงลงมาเลยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเลยเครื่องยนต์นะครับ นี่โด่งใช้เกียร์ L นะครับเกียร์ L คือ low นะครับ คิดว่ารถคันนี้น่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับการลงด้วยเกียร์หนึ่งเห็นไหมฮะ เราจะเห็นเลยว่าขอแค่ให้ลงมาแล้วรถมีอาการหน่วงนะครับ นี่ ถ้าเรากลับไปที่เกียร์สองครับเราเห็นว่าโอ้รถพุ่งเลยครับ รถพุ่งไหลเลย นี่คือเรื่องของเกียร์นะครับวิธีการเลือกใช้เกียร์อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพพร้อมกับถนนหนทางตรงนี้นะครับคราวนี้ เลือกใช้เกียร์ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการใช้เบรกที่ถูกต้องและดีที่สุดของการลงเขาทำยังไงนะครับ อุบัติเหตุโดยส่วนมากนะครับที่เราเห็นโอ้นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย อุบัติเหตุโดยส่วนมากที่เราเห็นในการขับรถลงเขาบนภูทับเบิกก็คือปัญหาของรถเบรกแตกนะครับ นี่เพื่อว่าจะเห็นว่าเส้นทางคดเคี้ยวมากใช่ไหมครับ เส้นทางคดเคี้ยวในลักษณะแบบนี้เนี่ย จะส่งผลให้รถหลายๆคันนะครับ เลือกที่จะ เหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาซึ่งทำให้ระบบเบรกนะครับ สะสมความร้อน จนเป็นเหตุให้ทำงานไม่ได้นะครับ คือสาเหตุแบบที่เราต้องเหยียบแล้วปล่อยเหยียบแล้วปล่อยแบบนี้เพื่อให้เบรกนะครับเขามี เวลาได้คลายความร้อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราขับรถลงด้วยเกียร์2นะครับเพื่อทำให้รถเนี่ยลงได้ไม่เร็วมากนะครับวิธีการก็คือโด่งจะเนี่ยฮะก่อนถึงโค้งนะครับเบรกก่อน แล้วปล่อยนะครับ เนี่ยครับพอเราเจอโค้งนะครับเราเหยียบเบรก รถชะลอปุ๊บถึงโค้งเราปล่อยนะครับ เหยียบเบรกนะครับก่อนถึงโค้งปึ๊บถึงโค้งปุ๊บเราปล่อยได้นะครับถ้าในโค้งเร็วเราเหยียบเบรกได้นะครับแต่อย่าเหยียบแรงมาก เพราะว่าในความเร็วตอนนี้คือถ้าเรามาด้วยความเร็วสูงเราเหยียบเบรกในขณะเข้าโค้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของรถเสียหลักจะมีสูงมากนะครับแต่ถ้าเราชะลอตัวก่อนนะครับก็คือชะลอความเร็วรถก่อนเนี่ยฮะชะลอความเร็วรถก่อนถึงเบรกถึงโค้งนะครับ แล้วเราปล่อยพอเข้าโค้งมาอีกทีเนี่ยเราเบรกได้นะครับอันนี้รถไม่เสียหลัก แต่ถ้าเราปล่อยไหลเร็วๆมาเลยนะครับแล้วเราเหยียบในโค้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่รถจะ หลุดโค้งเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะครับ อันนี้คือเทคนิคสำคัญนะครับเพื่อทำให้เบรกนะครับมีเวลาคลายความร้อนของตัวเองนะครับเนี่ยครับดูจากทางนะครับเบรกนะครับ ถึงโค้งนะครับปล่อย เข้าโค้งมาอีกนิดนึงถ้ามันเร็วนะครับ ก่อนจะถึงโค้ง เราจะรู้สึกรถมันเร็วนะครับเบรกก่อนครับ ให้รถชะลอเลยนะครับแล้วปล่อย แบบนี้ครับจะทำให้ รถนะครับไม่สะสมความร้อนในระบบเบรกมากเกินไปจนทำให้เบรกเสียหายนะครับ มุมนี้นะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่โด่งว่า วิวเส้นทางนี้สวยมากๆถ้าเพื่อนๆได้ดู EP ที่แล้วที่โด่งพาขึ้นภูทับเบิกในเส้นทางที่ง่ายนะครับเส้นทางนี้ ทำไมหลายๆคนถึงมองว่าอันตรายคือ1ก็คือมีความสูงชันนะครับ2คือด้วยการที่เราเทควิวแบบนี้นะครับ เหมือนมันจะทำให้เรารู้สึกกลัวว่าเอ้ยถ้ารถเราแหกโค้งถ้ารถเราหลุดโค้งถ้ารถเราเบรกแตกเนี่ยเราจะทำยังไงฮะนะฮะอย่างสมมติว่าอย่างโค้งตรงนี้นะครับถ้าลงมาแล้วรถเบรกแตก แล้วทะลุเหล็กเนี่ยลงไปอย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับเนี่ยทะลุเหล็กกั้นทางที่ออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับรถตกเขา แล้วก็จะเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถขึ้นภูทับเบิกในเส้นทางนี้ก็เลยทำให้คนเรารู้สึกว่าเป็นเส้นทางที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าถ้าเราเช็ครถพร้อม อย่างแรกที่เราต้องเช็คก็คือระบบเบรกนะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องรถเนี่ยเราสามารถเอารถเข้าสู่บริการรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆนะครับแล้วแจ้งเขาว่า เราจะนำรถขับขี่บนภูเขาสูงชัน ช่วยเช็คระบบเบรกและระบบทุกอย่างให้หน่อยเพื่อความปลอดภัยและความชัวร์ ว่าเราจะใช้รถหนักมากนะเราจะขึ้นเขาสูงชันนะ เราจะใช้เบรกมาก เพราะฉะนั้นช่วยเช็คเรื่องระบบเครื่องยนต์เกียร์และเบรกให้กับทางเราหน่อย เพื่อความปลอดภัยของการเดินทางนะครับเราแจ้งเขาตรงๆแบบนี้ได้เลย ทางศูนย์บริการเขาจะได้เช็คให้ถูกนะครับ การนำรถเข้าศูนย์บริการก่อนที่จะเดินทางไกลเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ นำรถเข้าเช็ค ถ้าเช็คเองไม่เป็นนะครับเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากว่าอุบัติเหตุที่เกิดบนนี้เนี่ย เวลาที่มันผิดพลาดนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากๆ แล้วเราจะเห็นอุบัติเหตุบนนี้บ่อยมากกับการขับรถขาลงภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เบรกให้ถูกต้องเนี่ย แล้วก็การใช้เกียร์ให้ถูกต้องกับการขับรถลงภูเขาเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ มันคือความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ วันนี้นะครับที่โด่งถ่ายทำ EP พิเศษนี้เนี่ยเราก็เห็นรถที่ขับรถขึ้นเขาที่เป็น overheat นะครับ ก็2คันละ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นรถขับรถลงเขาที่มีปัญหาเรื่องเบรกนะครับ ก่อนที่จะปิด EP นี้เนี่ยโด่งอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องของเบรกก่อน คือปัญหาของการ ลงเขาเนี่ยที่โด่งเห็นรถนักท่องเที่ยวหลายหลายคันแล้วเรามีโอกาสได้เข้าไปสอบถามเขานะครับ ก็คือ ประเด็นแรก ที่เกิดบ่อย ถ้าเบรกไม่เสียหายนะครับ ก็คือพอเราเหยียบเบรกตลอดเวลานะครับ โดยที่เราไม่ปล่อยเขาเลยเนี่ย เราเหยียบเบรกตลอดเวลาเนี่ย สิ่งที่เราเจออย่างแรกที่โด่งเจอบ่อยครับ ก็คือเบรกติด เบรกติดหมายความว่า ไอ้ผ้าเบรกอะครับ กับจานเบรกเนี่ย มันเกิดความร้อนจนมันเชื่อมติดกันนะ แล้วล้อมันล็อกเลย คือมันติดกันแล้วล้อมันล็อกเลยครับ เหมือนกับว่าผ้าเบรกกับจานเบรกมันไม่ดีดตัวออกจากกันนะครับ เคสเนี่ยโด่งเห็นบ่อย เขาเรียกว่าเบรกติดล้อล็อกแล้วก็จะกลิ่นเหม็นไหม้ขึ้นมาเลยครับ สุดท้ายก็ต้องจอด ถ้าเบรกมันคลายตัวดีดออกมาก็ถือว่าไม่มีปัญหามากนักครับ เคสแบบนี้เจอบ่อย โอ้ตัวนี้คดเคี้ยวมากเลยครับเพื่อนๆอยากให้เห็นเส้นทางพร้อมกับคำอธิบายเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยคดเคี้ยวมาก เคสได้โด่งเจอบ่อยแล้วอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเข้าใจผิดว่าเฮ้ยรถเราเบรกแตก รถเราเบรกแตกแต่ว่า ไปต่อได้นะอะไรเงี้ยอันนี้คือรถไม่ใช่เบรกแตกครับ อันนี้ภาษาทั่วไปเขาเรียกเบรก fading เบรก fading หมายความว่า จานเบรกนะครับ กับผ้าเบรกมีความร้อนมากเกินไปจนเกิดการผลักตัวนะครับเขาผลักตัวออกจากกันเขาเรียกว่าเขาไม่จับกันนะฮะ เขาผลักตัวออกจากกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าพอเราเหยียบเบรกแล้วมันวืดนะครับเหมือนเฮ้ยเหยียบเบรกแล้วเบรกไม่อยู่อะไรเงี้ยรถไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือเบรก fading ก็คือ เบรกเขามีความร้อนสูงแล้วผลักตัวออกจากกัน และแบบที่3คือเบรกแตกเลยครับเบรกแตกคือตัวคาลิปเปอร์เบรกมีความร้อนสูงมากตัวจับเบรกนะครับมีความร้อนสูงมาก จนส่งผลให้ท่อแรงดันน้ำมันเบรกมันหลุดออกนะครับมันหลุดออก ก็คือเบรกเนี่ย มันถูกหนีบนะฮะมันจะหนีบจับกันด้วยแรงดันน้ำมันเบรกนะครับคราวนี้พอแรงดันน้ำมันเบรกมันไม่มีหมายความว่าท่อที่มันส่งแรงดันมาเนี่ย มันแตกออกจากตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับหรือว่าตัวจับเบรกนั่นเองพอมันหลุดออกปุ๊บน้ำมันเบรกก็ไหลออกพอน้ำมันเบรกไหลออกก็ไม่มีแรงดันเบรกอันนี้คืออาการเบรกแตกนะครับ3อาการนี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันเพราะว่า วัสดุที่ใช้ทำผ้าเบรก และจานเบรกนะครับ มีวัสดุหลายแบบมาก วัสดุบางแบบทนความร้อนได้ไม่มาก ก็จะละลายติดกันบางอย่างทนความร้อนได้มากก็จะผลักออกจากกัน ไม่ยอมจับกันนะครับคือผลักออกจากกัน บางแบบก็เสียหายที่ตัวคาลิปเปอร์เบรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันอยู่ที่ วัสดุของการผลิตเบรกของรถยี่ห้อนั้นๆนะครับว่าเป็นเบรกเกรดไหนทนความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าเบรกทนความร้อนได้ขนาดไหนนะครับจานเบรกทนความร้อนได้ขนาดไหนมีสเปคบอกนะครับเพราะฉะนั้นการเลือก part หรืออะไหล่พวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้เพื่อนๆได้เห็นเส้นทางการลงภูทับเบิกนะครับ ด้วยการขับรถที่เป็นสไตล์ง่ายๆของโด่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ยนำเทคนิคพวกนี้ไปใช้ได้นะครับสบายเลยแต่สำหรับใครที่มีความชำนาญนะครับหรือว่าเป็นมืออาชีพหรือว่าขับรถมาหลายปีหรือมีความรู้มากกว่าเป็นพิเศษเนี่ยก็ บอกได้เลยครับว่า เทคนิคใครเทคนิคมันแต่ว่าวันนี้โด่งขอมาแนะนำเทคนิคของการใช้เบรกแบบง่ายๆและการใช้เกียร์ออโต้แบบง่ายๆในการลงเขาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่มีความรู้มากๆก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับเปิดใจรับฟังทุกคอมเมนต์เพื่อเป็นประโยชน์กับนักเดินทางทุกคนนะครับสำหรับ EP พิเศษนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และสิ่งสำคัญนะครับของการขับรถขึ้นลงภูเขาอีกอย่างหนึ่งที่โด่งอยากฝากให้เพื่อนๆทุกคน แบ่งปันกันและกันก็คือการให้ทางรถที่กำลังขับขึ้นเขาเสมอนะครับเนื่องจากว่ารถที่กำลังขับขึ้นเขาไปเนี่ยเขาต้องใช้กำลังเครื่องยนต์และเหยียบส่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นรถที่ลงมาให้ทางรถที่ขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมีน้ำใจให้กันและกันแบ่งปันเส้นทางกันระมัดระวังซึ่งกันและกันลดอุบัติเหตุได้แน่นอนครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ